ถนนนี้มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะ ชายแก่คนหนึ่งกล่าว พร้อมกับมองไปยังถนนสายเก่าที่ทอดยาวผ่านทุ่งนาหน้าตาของเขามีรอยย่นและมือที่ขยับหยิบขวดน้ำมาแต่ริมปากก่อนจะหันมายิ้มให้กับกลุ่มเพื่อนสามคนที่กำลังยืนมองอยู่ ทำไมเหรอครับ พี่ชายหนึ่งในสามเพื่อนของกลุ่มถามออกไปพวกเขามีแผนที่จะขับรถไปเที่ยวในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างจากตัวเมืองไปหลายกิโลเมตรโดยไม่คาดคิดว่าจะมีการพบกับเรื่องแปลกประหลาดตามมา ถนนนี้สร้างขึ้นในยุคสงครามตอนนั้นมันเป็นเส้นทางที่พวกเชลยสงครามต้องสร้างขึ้นในยามค่ำคืน คงจะมีหลายคนที่ไม่ได้กลับบ้าน ชายแก่พยักหน้าช้าๆก่อนจะพูดต่อว่า พวกเขาเคยถูกบังคับให้ทำงานหนักจนไม่ไหวหลายคนตกลงมาตายกลางถนน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเสียงโซ่ตรวนที่เราได้ยินกันอุ้มถามขึ้นบ้างเธอเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลเกี่ยวกับตำนานพื้นบ้านและเชื่อมั่นว่าอะไรที่เป็นเรื่องลึกลับนั้นก็น่าสนใจเสมอ ชายแก่มองไปยังถนนที่ทอดยาวข้างหน้าก่อนจะเอ่ยเสียงเบาๆบางคนบอกว่าเวลากลางคืนคุณจะได้ยินเสียงโซ่ตรวนและเห็นเงาคนเดินตามถนน แต่พอส่องไฟไปกลับไม่เห็นอะไร พวกเราจะลองขับรถผ่านไปดูเองนั่นแหละพี่ชายผู้เสริมอย่างมั่นใจแม้จะรู้สึกเล็กน้อยว่าคำเตือนของชายแก่ดูน่าสนใจแต่เขาก็เชื่อว่าเรื่องพวกนี้คงเป็นแค่เรื่องเล่าของคนในหมู่บ้านเท่านั้น อย่าทำเลยชายแก่เตือนเสียงเข้มผมไม่ได้ขู่พวกคุณหรอกแต่หลายคนที่ขับผ่านมานั้นกลับไม่เหมือนเดิมอีกเลย อุ้มยิ้มบางๆพลางพูดว่าผีอะไรจะมีจริงคงเป็นแค่ตำนานเก่าๆพวกคุณเลือกเองแล้วนะชายแก่พยักหน้าก่อนจะเดินหายเข้าไปในบ้านไม้เก่าๆที่อยู่ข้างถนน พวกเขามองหน้ากันชั่วครู่แล้วก็ขึ้นรถออกเดินทางต่อไปตามทางที่พวกเขาคาดว่า จะพาไปยังที่เที่ยวที่สวยงามราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นแม้จะรู้สึกว่าสิ่งที่ชายแก่บอกนั้นดูน่าสนใจ แต่ทั้งสามคนก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรผิดปกติไปจากการขับรถผ่านถนนสายเก่าๆธรรมดา อย่างไรก็ตามความเงียบของคืนนี้จะทำให้พวกเขาเริ่มสงสัยในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง คืนนี้เป็นคืนที่เงียบสงัดราวกับไม่มีอะไรที่เคลื่อนไหวอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้แต่สิ่งหนึ่ง ที่ยังคงวงเวียนอยู่ในความคิดของกลุ่มเพื่อนสามคนคือคำเตือนของชายแก่ที่พวกเขาได้พบระหว่างทางทุกคนในรถยังคงหัวเราะและพูดคุยกันแต่ลึกๆแล้วความรู้สึกที่พวกเขามีเกี่ยวกับถนนสายเก่าก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาอย่างช้า ฮ่าฮ่า พี่ชายค่อยๆขับรถไปตามถนนที่แสงไฟจากรถของพวกเขาส่องไปเพียงไม่กี่เมตร ข้างหน้าความมืดมิดปกคลุมถนนที่ทอดยาวไปจนสุดสายตาเสียงเครื่องยนต์ ดังเป็นระยะ แต่ในความเงียบของยามค่ำคืนดูเหมือนเสียงนั้นจะเล็ดลอดไปไกล ทำไมมันเงียบจัง อุ้มพูดขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ก็น่าจะเป็นแค่ถนนที่เก่ามากและไม่เห็นมีอะไรแปลกพี่ชายตอบพลางยิ้มให้กับเพื่อนแต่ในใจของเขากลับไม่แน่ใจนักเขาคิดถึงคำเตือนของชายแก่ที่บอกว่าเสียงโซ่ตรวนจะดังในตอนกลางคืนความรู้สึกบางอย่างเริ่มจะรู้สึกผิดปกติ ระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันเสียงอะไรบางอย่างก็ดังแว่วเข้ามาจากด้านหลัง เสียงนั้นเหมือนกับเสียงโลหะกระทบกันและลากไปตามพื้นผิดปกติเสียจนทุกคนในรถต้องหันมามองกัน พวกเราหยุดที่นี่ดีกว่า อุ้มพูดขึ้นและมองออกไปนอกหน้าต่าง พี่ชายไม่ตอบเขาขับรถไปเรื่อยๆแต่เสียงโซ่ตรวนก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังขึ้นมากกว่าเดิม จนทำให้รถของพวกเขาต้องชะลอความเร็วอย่างไม่รู้ตัว เราควรไปตรวจดูไหม พัทยาซึ่งนั่งอยู่ข้างๆอุ้มถามเสียงเบาความรู้สึกวิตกกังวลเริ่มปกคลุมไปทั่วร่างกาย พี่ชายมองไปข้างหน้าแล้วก็มองไปที่อุ้ม มันอาจจะเป็นแค่เสียงลมหรืออะไรก็ได้ แต่ทันทีที่เขาพูดจบเสียงโซ่ตรวนกลับดังขึ้นอีกครั้งดังจนรู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนของรถเสียงนั้นดังมากจนทำให้พวกเขาแทบไม่สามารถมองข้ามไปได้ เราไปดูหน่อยดีไหมอุ้มย้ำอีกครั้ง ถ้าไปแล้วเจออะไรแปลกๆเราจะทำยังไงพี่ชายพูดเสียงต่ำแต่ไม่สามารถหักห้ามใจที่จะต้องหันไปมองด้านข้างของถนนอีกครั้ง ในขณะที่พวกเขาเริ่มลังเลรถยนต์ก็ขับไปต่อจนกระทั่งเสียงนั้นหยุดไปเองทันทีที่พวกเขาขับผ่านจุดหนึ่ง อุ้มเหลือบมองไปข้างทางอีกครั้งแต่ในความมืดกลับไม่มีอะไรปรากฏอยู่เลยแม้แต่เงาเล็กๆที่เคยเห็นเมื่อครู่ มันหายไปแล้วพัทยาพูด พี่ชัยขับรถไปข้างหน้าอีกนิด ขณะที่ในหัวของเขายังคงหมุนวน ไปกับคำถามมากมายว่าเสียงโซ่ตรวนที่ได้ยินมาจากไหนและทำไมมันถึงหยุดทันทีที่เขาขับผ่านไป ทุกอย่างกลับมาเงียบสงัดอีกครั้งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพียงแต่ความรู้สึกบางอย่างในใจของทั้งสามคนไม่สามารถทำให้พวกเขาคลายความสงสัยได้ เสียงโซ่ตรวนที่หายไปนั้นเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างแต่ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นอะไร เมื่อผ่านการเงียบงันของคืนแรกกลุ่มเพื่อนสามคนกลับมาที่ถนนสายเก่าในคืนถัดมาแม้จะพยายามไม่คิดมากเกินไปจากสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นแต่มันก็เหมือนกับบางอย่างยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในใจพวกเขาเดินทางมาถึงถนนสายเดิมในเวลา 2:00 นเมื่อแสงไฟจากรถยนต์ของพวกเขาส่องไปบนพื้นถนนที่เปียกชื้นด้วยความชื้นจากอากาศกลางคืน มันไม่เหมือนเมื่อคืนเลยนะทำไมคืนนี้ดูเหมือนจะแปลกๆ พัทยาบ่นขณะมองออกไปนอกหน้าต่าง พี่ชัยขับรถต่อไปเงียบๆแม้ว่าจะรู้สึกถึงความกลัวที่เริ่มแทรกซึมเข้ามาในจิตใจ แต่เขาก็พยายามไม่ให้เพื่อนๆสังเกตเห็น เสียงโซ่ตรวนที่เคยได้ยินในคืนนั้น ก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนกับเสียงการลากโซ่ที่เป็นจังหวะหนักแน่นและเสียดสีไปกับพื้นถนน เราไปตามหามันดูเถอะ อุ้มพูดขึ้นเมื่อรู้สึกถึงความกดดันจากเสียงนั้น พี่ชัยลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจจอดรถที่ข้างทาง และเปิดไฟสปอตไลท์ลงไปที่พื้นถนน ในระยะใกล้ๆเพื่อพยายามหาสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดเสียงดังกล่าว แต่ทันทีที่ไฟสปอตไลท์ส่องข้างทางพวกเขาก็เห็นเงาดำหลายเงาปรากฏขึ้น ในระยะไกลพวกมันเดินเช้าตามถนน จากที่ดูเหมือนจะเป็นเงาของคนที่ลากโซ่ตรวนตามพื้นแต่เมื่อส่องไปใกล้ๆกลับไม่เห็นร่างของใครเลย ดูนั่นสิ อุ้มพูดเสียงเบาดวงตาของเธอมองไปที่เงาดำที่กำลังเคลื่อนที่ตามทางไป พี่ชัยหันไปมองแล้วก็เห็นด้วยกับอุ้มมันเป็นภาพที่แปลกประหลาดเงาดำหลายเงาดูเหมือนจะเดินไปในทิศทางเดียวกัน ช่างเหมือนกับผู้คนจำนวนมากที่เคยเดินทางบนถนนสายนี้มาก่อน และทิ้งร่องรอยไว้ให้ทุกคนได้ยิน เงาคนเหรอพัทยาถามเสียงสั่น พี่ชัยรีบหันไปมองและกดคันเร่งเพื่อขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว แต่แสงไฟจากสปอตไลท์ยังคงสะท้อนไปที่เงาดำเหล่านั้น มันเหมือนกับว่าเงาดำเหล่านั้นกำลังเดินตามรถของพวกเขา โดยมีเสียงโซ่ตรวนที่ดังกระหึ่มตามมาอย่างต่อเนื่องทุกอย่างเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ แต่พวกเขารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มพูนขึ้นทุกที พอหันกลับไปมองอีกครั้งเงาทั้งหมดนั้นก็หายไปแล้ว เหลือเพียงแสงไฟจากรถของพวกเขาและความเงียบที่แผ่กระจายไปทั่วบริเวณ มันหายไปแล้ว อุ้มพูดเสียงเบา พี่ชัยไม่ตอบอะไรเขาขับรถไปเรื่อยๆขณะที่ใจของเขายังคงไม่สงบ และคำถามยังคงวงเวียนอยู่ในหัวว่าเงาดำนั่นคืออะไร มันคืออะไรที่ยังคงหลงเหลือจากอดีตของถนนสายนี้ ในความเงียบหลังจากนั้นพวกเขารู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างติดตามอยู่แม้ว่า พวกเขาจะไม่สามารถมองเห็นมันแต่พวกเขารู้ว่ามันยังคงอยู่รอบตัว คืนที่สี่มาถึงหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจกลับมาที่ถนนสายเก่าอีกครั้ง พวกเขารู้สึกถึงความกลัวที่เกาะกุมอยู่ในใจแม้จะพยายามปัดเป่าความรู้สึกนั้นออกไปแต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะคำพูดของชายแก่ที่เคยเตือนพวกเขายังคงติดอยู่ในความคิด พี่ชัยขับรถไปตามถนนที่ทอดยาวไปในความมืดเสียงเครื่องยนต์ดังแผ่วๆ ขณะที่แสงไฟจากรถของพวกเขาส่องสว่างไปในทุ่งนาและพื้นที่รกร้างรอบข้างทุกอย่างดูเหมือนปกติแต่ในความรู้สึกของพวกเขากลับไม่สงบเลยแม้แต่น้อย คืนนี้เราจะไปถึงที่ไหนกัน พัทยาถามเสียงเบาพลางมองไปข้างนอกที่ไม่มีอะไรนอกจากความมืด ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่เห็นอะไรแปลกๆก็คงจะกลับไปหลับกัน พี่ชัยตอบด้วยเสียงที่ฟังดูเหมือนจะมั่นใจ แต่ในความจริงแล้วเขาก็รู้สึกไม่ต่างจากเพื่อนทั้งสองคนเลย ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันเสียงโซ่ตรวนก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันดังอย่างชัดเจน และใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงนั้นเหมือนกับมีอะไรบางอย่างกำลังลากอยู่บนพื้นถนนอย่างไม่หยุดหย่อน อุ้มที่นั่งอยู่ข้างหลังหันไปมองหน้าต่าง และเห็นเงาดำคุ้นตาที่เหมือนจะเคลื่อนตัวมาจากในความมืดเงานั้น มีลักษณะคล้ายกับเงาของคนที่ลากโซ่ตามพื้นแต่กลับไม่เห็นร่างของใครเลย เธอเห็นใช่ไหม อุ้มถามเสียงเบาขณะหันไปมองที่พี่ชัย พี่ชัยมองไปที่กระจกข้างหลังแล้วหยุดนิ่ง เขาเห็นเงาดำที่เคลื่อนตัวไป พร้อมกับเสียงโซ่ที่ลากตามพื้น เห็นแล้ว แต่มันไม่เหมือนเมื่อคืน แล้วทำไมไม่หยุดล่ะ พัทยาถาม ด้วยความรู้สึกวิตกกังวล เสียงมันเหมือนกับมีใครกำลังเดินตามมาแต่ไม่มีใครเลย พี่ชัยก้มมองไปที่ถนนข้างหน้า และพยายามขับรถต่อไปแต่ทันใดนั้นเสียงโซ่ตรวนกลับดังขึ้นอีกครั้งอย่างรุนแรงและเด่นชัดมากขึ้น เสียงนั้นดังมากเสียจนพวกเขารู้สึกถึงแรงกระแทกในอากาศรอบตัว เอาจริงๆนะผมเริ่มกลัวแล้ว พัทยาพูดพลางมองไปข้างหลัง เหมือนเรากำลังถูกตามถูกอะไรบางอย่างไล่ล่า อุ้มไม่ตอบแต่เธอก็รู้สึกเช่นเดียวกันเธอเริ่มสัมผัสได้ถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นราวกับว่าเสียงโซ่ตรวนกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะเสียงที่เคยฟังดูแปลกๆในตอนแรกกลับทำให้รู้สึกเหมือนมันกำลังเรียกร้องบางสิ่งจากพวกเขา ทันใดนั้นพี่ชัยตัดสินใจหยุดรถข้างถนนเขาหันไปมองที่หน้าต่างฝั่งซ้าย มองไปในความมืดลึก ที่ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้แต่เขากลับรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังมองกลับมา ทำไมต้องหยุดอุ้มถามด้วยเสียงที่สั่น มันเหมือนเสียงกำลังมาจากตรงนี้ พี่ชัยตอบเสียงเครือก่อนจะบิดพวงมาลัยไปมองทางซ้าย และทันใดนั้นเสียงโซ่ตรวนที่ดังกระหึ่มก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังราวกับดังมาจากในหัวใจของถนนเองมันคล้ายกับเสียงของบางสิ่ง ที่ไม่ได้มีแค่การตามมาแต่เหมือนกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่าง พัทยาเริ่มเปิดประตูรถและก้าวออกไปขณะที่อุ้มและพี่ชัยมองเขาด้วยความตกใจ เดี๋ยว อย่าทำแบบนั้นพี่ชัยร้องห้าม แต่พัทยาก็ไม่ฟังเขาก้าวเดินไปตามขอบถนนท่ามกลางเสียงโซ่ที่ดังขึ้นรอบตัวเขาแต่ไม่ทัน ที่จะไปไกลเสียงนั้น ก็ดังขึ้นใกล้ตัวเขามากจนเกือบจะหายใจไม่ออก กลับเข้าไปเร็วอุ้มตะโกนแต่พัทยาหันไปมองเธอด้วยสายตาที่ดูหวาดกลัว ทันใดนั้นเสียงโซ่ก็หยุดลงจนเงียบสนิทราวกับทุกสิ่งทุกอย่างถูกระงับไว้ในทันที และเมื่อพวกเขาหันไปมองที่ถนนอีกครั้งไม่มีอะไรเลย นอกจากความมืด เสียงโซ่ตรวนหายไปเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว พวกเขาก็พบว่าพัทยาหายไปจากสายตาทั้งที่เขายังยืนอยู่ใกล้ๆก่อนหน้านั้น ทุกคนหยุดพูดไม่กล้าที่จะทำอะไรไปอีก ในคืนที่5ของการกลับมาที่ถนนสายเก่าพิชัย และอุ้มยังคงรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ตามหลอกหลอน มาจากการหายตัวไปของพัทยาเพื่อนคนที่เคยไปด้วยกันในทุกครั้งตอนนี้เหลือเพียงแค่สองคนที่ยังคงต้องเผชิญกับสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจ พัทยาหายไปไหน อุ้มพูดเสียงสั่น ขณะที่เธอจ้องมองไปยังถนนที่ทอดยาวอยู่ข้างหน้า พี่ชัยไม่ตอบเขายังคงขับรถไปอย่างช้าๆเมื่อมาถึงจุดที่เคยหยุดรถ พวกเขาทั้งสองเห็นร่องรอยของการเดินที่ยังคงอยู่บนพื้นถนนขอบถนนเปียกจากความชื้นในอากาศรอยเท้าของพัทยาที่เดินออกไปยังกลางถนนยังคงเห็นชัดเจน ทำไมเขาถึงออกไปตามลำพังล่ะ อุ้มถามอีกครั้งน้ำเสียงของเธอสั่นสะท้าน ไม่รู้เขาแค่ไปตามหาคำตอบอะไรบางอย่างแต่ไม่เคยกลับมาพิชัยพูดด้วยเสียงต่ำหรือบางทีเราคิดว่าเขาหายไปแต่เขาอาจจะอยู่ใกล้ๆก็ได้ พวกเขาตัดสินใจออกจากรถและเดินตามรอยเท้าของพัทยาที่หายไปในความมืดเสียงโซ่ตรวนดังแผ่วมาในอากาศเหมือนกับการทดสอบของบางสิ่งบางอย่างความเย็นยะเยือกเริ่มปกคลุมรอบตัวพวกเขารู้สึกถึงความไม่ปกติที่เริ่มเพิ่มมากขึ้นในแต่ละก้าวที่เดิน พวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงบริเวณที่เคยเห็นเงาดำในคืนก่อนและตรงนั้นพวกเขาก็เห็นมันอีกครั้ง มีเงาดำหลายเงาปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดเหมือนพวกเขากำลังมองผ่านไปยังอดีตพิชัย และอุ้มยืนหยุดอยู่ตรงนั้นร่างเงาดำเหล่านั้นเหมือนกับกำลังเดินไปในทิศทางเดียวกันและในแต่ละเงาที่เดินผ่านไปเสียงโซ่ตรวนก็จะดังขึ้นตาม พัทยาอุ้มร้องเรียกชื่อเพื่อนด้วยความหวัง แต่ไม่มีเสียงตอบกลับจากเงาดำนั้นสิ่งที่เธอได้ยินคือเสียงโซ่ที่ลากบนพื้นดังขึ้นอีกครั้งเสียงนี้ ทำให้หัวใจของพวกเขาสั่นสะท้านพวกเขาหันไปมองที่ถนนข้างหลังและเห็นร่างของพัทยาปรากฏขึ้นในตอนนั้นเอง พัทยา พิชัยตะโกน พัทยาหันมามองพวกเขาด้วยท่าทางที่แปลกประหลาดดวงตาของเขามีแววเศร้าหมองราวกับไม่ได้เห็นพวกเขามานานแล้ว พัทยาทำไมไปไหนมา อุ้มวิ่งเข้าไปหาเขา แต่พัทยากลับหยุดยืนไม่ขยับเขามองพวกเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าและไม่ตอบอะไร พัทยา พิชัยเรียกซ้ำอีกครั้งด้วยความกังวล แต่แล้วร่างของพัทยาก็เริ่มจางหายไปอย่างช้าๆเหมือนกับการหายไปของเงาที่เคลื่อนตัวตามถนน ในที่สุดเขาก็หายไปจนหมดสิ้น อุ้มและพี่ชายยืนมองไปยังที่ที่พัทยายืนอยู่เมื่อครู่พวกเขารู้สึกได้ว่าเสมือนว่าเพื่อนของพวกเขาหายไปจริงๆโดยไม่มีทิศทางหรือคำตอบอะไรที่จะอธิบายได้ เราต้องทำอะไรต่อไปดี อุ้มถามเสียงสั่น พี่ชายเงียบไปสักพักก่อนจะตอบเสียงเบาบางทีถนนสายนี้มัน เป็นที่ที่หลอกหลอนคนที่เคยอยู่ที่นี่อาจจะเป็นเพราะความเจ็บปวดของเชลยสงครามที่สร้างมันขึ้นมาทุกคนที่มาแล้วไม่เคยออกไปได้ การพูดถึงอดีตนั้นทำให้บรรยากาศรอบตัวพวกเขามืดมิดยิ่งขึ้นเสียงโซ่ตรวนยังคงดังไล่ตามพวกเขาไปทุกย่างก้าว และในที่สุด พวกเขาก็รู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่หลงเหลืออยู่ในถนนสายนี้ ไม่ใช่แค่เพียงอดีตแต่เป็นการหลงลืม ที่ไม่มีวันจบสิ้น เสียงโซ่ตรวนยังคงตามพวกเขาตลอดไป